สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ไม่แน่ใจเหมือนอ่านหน้าโลกแวบๆนะครับ ว่าน้องมุกให้อยากให้ช่วยอธิบายเรื่องประเทศ นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเรื่อง ประเทศกันเนาะ ก็เพิ่งกลับมาจากข้างนอกนะครับ ก็จะบ่นๆไปด้วยแล้วกัน ก็ประเทศเนี่ยปัญหามันก็เยอะนะครับ เดี๋ยวรีวิวไปดื่มเบียร์ไปด้วยนะครับ วันนี้เพลินๆ เฮ้ยค่อยยังชั่ว มีประเทศนี่ปัญหามันเยอะมากนะครับ บอกเลยว่า ไม่รู้จะ มีปัญหาทุกวัน <laughs> จริงๆ ผมบอกเลย เป็น ไม่รู้ว่า เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น เขาเรียกอะไร พวกตั้งแต่รัฐมนตรีขึ้นไปนะครับ จนถึงคิงถึงอะไรเนี่ย ปัญหาทุกวันนะครับ ไอ้นู่นตีคนนั้น ไอ้นั่นตีคนนี้ ไอ้นี่ทะเลาะกับคนนั้น ต้องเข้าไปเคลียร์ ไม่เคลียร์ก็โกรธกัน <laughs> โอ้โห ทุกเช้า <laughs> ผมบอกเลย ทุกเช้านะครับ ปวดหัว อันนี้ก็จะรีวิวแบบ เขาเรียกว่าอะไร เมาเมาไปด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวตั้งสติก่อน ตอนนี้เดี๋ยวผมรีวิวที่ประเทศไปเลยนะครับ ในประเทศเนี่ยมันก็จะมีพวกขุนนางนะครับ มันก็จะมีกษัตริย์นะครับ รัชทายาท มีรัฐมนตรีนะครับ ก็ ตั้งได้นะครับ ตั้งเนี่ยให้มันได้ 29 นะครับ ก็จะมีสนมด้วยนะครับ ถามว่าสนมมีไว้ทำอะไรนะครับ ก็คือผมมาเพิ่ง พอดีมันติดอยู่ใน ถ้าไปที่จวนเนี่ย นะมันไปที่จวนได้ไหม เดี๋ยวไปดูกัน นี่มันจะมีห้องสนม มันก็จะมีคนที่ผมแต่งตั้งเป็นควีนนะครับ ก็วันหนึ่งผมจะเขาเรียกว่าอะไร ไปพักผ่อนได้2ครั้งนะครับ ไปพักผ่อนเนี่ยมันก็มีโอกาสได้ของพวกหีบอะไรเงี้ยครับ เล็กๆน้อยๆ ก็ ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ มันเดี๋ยวผมมากดให้ดูนะครับ ก็จะมีห้องสนม อย่างนี้นะครับ ก็ ผมก็อยู่ตรงนี้ปุ๊บ เวลาใครเข้ามาหาผมเนี่ย มันก็จะโผล่มาหน้าห้องนี้นะครับ คราวนี้ ประเทศ ก็ มา ดูตรง เดี๋ยวก่อนนะ มันจะมีแต่เสียงผมหรือเปล่าเนี่ยโอเค มีเสียงเพลงด้วยเนาะ พอดีผมอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่ ตรงไหนละประเทศนะครับเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่ง <coughs> นะมันก็จะมีกษัตริย์นะครับรัชทายาท อะไรนู่นนั่นนี่โน่นถามว่าทำอะไรได้มั่งนะครับกษัตริย์ก็ปลดได้ตั้งได้นะครับ ก็อาจจะตั้งใครก็ใส่ตรงนี้นะครับ คือเดิมเนี่ยเข้าใจว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าคนในเมืองมันเต็มเนี่ย ขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยมันจะไม่นับจำนวนเฮดเขานะครับมันจะไม่นับคน แต่เหมือนปัจจุบันเนี่ยมันแก้แล้ว นะครับ คือเนี่ยผมจะแอดใคร ก็เนี่ยตั้งขึ้นมาเป็น รัฐมนตรีได้เลยนะครับ เอ้ามี10มี19เดี๋ยว ผมตั้งใครขึ้นมาสักคนหนึ่งแล้วกันเนาะ นี่ขนาดเล่นบนคอมมันยังค้างเลยนะครับเนี่ยนี่เลื่อนก็ ไม่ค่อยได้เดี๋ยวผมตั้งเอาที่ คือจริงๆอ่ะส่วนตัวผมไม่ซีเรียสนะเอาใครมาก็ได้แต่ว่า บางครั้งเนี่ยพันธมิตรเราเนี่ยก็โหจริงจังนะครับ จริงจังมากนี่ เหมือนชีวิตจริงเลยตอนนี้นะครับ ไปตีไปทำอะไรผิดนี่โอ้โห มีใบเหลืองใบแดงนะ ติดใบแดงนี่ก็โดนแบ็คลิสต์ทั้งประเทศนะครับ โอ้จะอยู่ยากเหมือนกันนะเล่น ไม่ได้เล่นเหมือนสมัยก่อนไม่ได้นะครับจะไปเดี๋ยวผมตั้งท่านอุด เดี๋ยวผมตั้งมาแล้ว นะครับตำแหน่งนี้มันก็ขึ้นเนาะ20/29มาดูพลเมืองนะครับ พลเมือง231นะครับตอนนี้เต็ม ก็ดูวันที่เข้าร่วมนะครับ เข้าร่วมมา ก็ตั้งแต่เดือน2นะครับ ก็อันนี้ก็ดูล็อกอินล่าสุดนะครับนี่มันจะมีกลุ่มนะครับมันย้ายแต่มันเลือกกลุ่มได้นะครับเพราะ ว่ามันเลือกกลุ่มนะเพราะอะไรตอนที่เราสื่อสารนะครับอย่างเนี่ยผมจะสื่อสารเนี่ยมันก็เลือกกลุ่มได้นะครับว่าจะอยู่กลุ่มมงกุฎกลุ่มอะไรเนี่ยหมีเมฆดาวต้นไม้อะไรอย่างนี้นะครับก็วันหนึ่งเนี่ยผมส่งได้10คำสั่งนะครับ ก็มันจะเวลาส่งเนี่ยมันก็จะเป็นตัวแดงกระพริบกระพริบนะครับ ผมพิมพ์ hello test am drunk อันนี้ผม ส่งทั้งหมดนะครับ มาส่งไปแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับมันจะไปขึ้นมุมซ้ายสีแดงๆกระพริบนะครับก็ status ทีมประเทศมงกุฎนะครับ ก็ on กันทุกวันนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อ200กว่า อันนี้ก็คนเก่าคนแก่นะครับก็ ไม่ได้ on มากี่วันนะเนี่ย10วันได้นะเนี่ยถ้าลองดูนะครับเนี่ย on กันทุกวันเลย ดูนะครับวันที่6วันที่6โอ้โหก็แอบแปลกใจนะครับโอ้โหคนในประเทศนี่ ขยันเล่นกันขนาดนั้นเลยเหรอวะ หรือว่ากดเข้ามาเอาของวะ อันนี้แอบงง นะครับ อย่างเงี้ยยังไม่ on เนี่ยก็กี่วันแล้วเนี่ยกลาง10วันได้เนาะ ก็เดี๋ยว ตั้งไว้ถ้าไม่ on สัก15วันเนี่ยก็น่าจะต้องเตะออกนะครับเนี่ยอันนี้น้องพึ่งน้องอะไรนี่เล่นกันมาตั้งแต่ช่วง แรกๆนะครับ เนี่ย <coughs> เนี่ยลองดูนะครับ login เนี่ยโอ้โห ส่วนใหญ่นี่เล่นกันทุกวันนะครับ นะครับก็ ตอนนี้ใครเข้ามาก็รับไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยว่าประเทศมันเต็มนะครับ มันเต็มจริง นะเดี๋ยว ก็ประมาณนี้อันนี้ผมพิมพ์คำสั่งไปแล้วนะเดี๋ยวรอมันเด้งๆภารกิจ มาคุยกันเรื่องภารกิจนิดนึง คือต้องบอกว่าถ้าดูจาก member นะครับ อันนี้มันเป็นเขาเรียก quest ประเทศนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขครับว่าจะได้ทำภารกิจประเทศเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าอะไร อันนี้ขึ้นอยู่กับเลเวลวัดเนาะ เฮ้ยจริงปะวะ ไป up ก่อน up พรุ่งนี้ได้ไหมเลเวลวัดเลเวลวัดมันก็เลเวล10แหละ กลับมานะภารกิจเนี่ยอันนี้มันก็เป็น quest สำหรับคนที่อยู่ในประเทศนะครับถ้าทำสำเร็จเนี่ยมันก็จะได้ของ นะครับคราวนี้ลองไปดูนะครับ เรามี member ประมาณ231นะครับ แต่คนที่สำเร็จเนี่ยมันมีแค่108คน แล้วมันหายไปไหนอีก100นึงนะครับอันนี้ มันก็ แปลกๆนะครับแล้วก็อันนี้ไอเนี่ยเวลากิจสุดสัปดาห์นะครับก็มีคนสำเร็จไป118คนนะครับ กวาดล้างตลาดมืดนะครับมีแค่146อันนี้ผมก็ไม่ได้ทำนะครับใช้ช่วยพันลี6ครั้ง คือจริงๆอันนี้ต้องเดี๋ยวต้องมานั่งดูนะครับว่าบางท่านเนี่ยมีประเทศแต่ว่า ไม่ได้ on แล้วเข้ามา ทำ quest ประเทศเนี่ยอันนี้ผมอาจจะต้องขอเอาออกไปก่อนหรือเปล่านะครับ ขอคนที่จะ อยู่ทำไปตรงนี้ให้มัน ขึ้นมาเยอะๆนะครับอาทิตย์ละ200จิตนะครับเดือนหนึ่งก็1,000ก็ได้ฟรีๆนะครับผมว่าใครที่มีประเทศก็ควรจะทำให้มันเสร็จเนาะ การทูตนะครับ มันก็จะมีประเทศศัตรูนะครับแล้วก็ จะเปิดบวกใครแล้วก็กดไปเลยนะครับเราก็จะเป็นศัตรูกับเขานะครับเพราะมันมีผลกับอะไรมันจะมีผลกับภารกิจนะครับ เช่น เขาเรียกว่าอะไรค่าผู้เล่นหรือเปล่านะครับค่าอันนี้นะครับคนที่เป็นเข้าใจผมเข้าใจเองนะว่าค่าคนที่เป็นประเทศศัตรูนะครับ อันนี้นะครับ ลองดูนะครับประเทศสามารถมี5ประเทศนะครับประเทศนี้มีอานุภาพ 5,000 เพียงแค่ฝ่ายหนึ่งจัดฝ่ายตรงข้ามเป็นประเทศศัตรูหากประชาชนฝ่ายหนึ่งเอาชนะอีกฝ่ายหนึ่งได้ประเทศราชของประชาชนฝ่ายนั้นจะเพิ่มอานุภาพของประเทศจำนวนหนึ่งนะครับ อ๋อนี่เรียกค่าอานุภาพนะครับคือถ้าเราฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้เยอะเนี่ยค่าอานุภาพมันก็จะสูงคำถามคือแล้วค่าอานุภาพดูยังไงนะครับมาดูตรงนี้ เนี่ยครับ มุมขวาเนี่ยค่าอานุภาพลองดูนะครับ โคโก 30,000 นะครับ ตราช่าง 40,000 นะครับ แพนด้า 29,000 มามงกุฎ 16,000 โอ้ประเทศเราหลักสงบจริงๆ ไอ้นี่ยิ่งแล้วใหญ่นะครับ 12,000 นะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาดูหน้านี้เนาะ อันนี้ก็ไปดูที่ประเทศก่อน ลองเข้ามาตรงนี้เมืองหลวงนะครับ วัง หอคำนึงนะครับอันนี้ก็ มาแชร์อะไรกัน กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กนะครับแชร์ทับของฉันอะไรอะไรนี้แชร์แล้วได้อะไร เหมือนจะไม่ได้อะไรก็มาแชร์กันได้นะครับกดไลค์ได้ไหมกดไลค์ นะครับ แล้วมันมาแชร์ได้ไงวะเนี่ยมัน เป็นเวียดนามมันมาแชร์ตรงนี้ได้ไงเนี่ยยังงงๆอยู่ <laughs> มายังไงวะ มาคลังประเทศนะครับคลังประเทศก็ อันนี้ก็ซื้อต้องซื้อนะครับคนที่อะไรเขาเรียกว่าอะไร บริจาคอ่ะ มันก็เอาเหรียญเนี่ยมาซื้อพวกนี้นะครับเนี่ยถึงบอกว่า มีประเทศเถอะนะครับมีก็เข้ามาออนด้วยนะครับแล้วไอ้ส่วนข้างบนเนี่ยไอ้ชาบรรณาการเอาไว้ช่วยหลอมนะครับก็ลองคิดดูว่า1อันนะครับ เพิ่มได้2นะครับเห็นพี่วูดดี้แกเคยคำนวณไว้นะครับถ้าจะหลอม 100% เนี่ยต้องหมื่นประมาณ10,000ตำลึงนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้คำนวณจริงจังนะครับอันนี้หนังสือพันธมิตร ตอนที่เราจะไปแข่ง KC นะครับก็มาซื้อแต่สัญญาณนะครับที่ส่งทีมออกพร้อมตีด้วยกัน2ทีมคล้ายๆเหมือนเราไปตีป้ายนะครับที่เวลาเราส่งไปตีเมืองเนี่ยมันก็จะไปเข้าคิวรอนะครับเวลาเราส่งไปตีเนี่ยปกติถ้าสมมติว่าเมืองนั้นมันมีคนตีอยู่เนี่ยที่เป็นไฟลุกที่เมืองนะครับ เราส่งไปตีแล้วเขายังตีไม่เสร็จมันก็จะเด้งกลับใช่ไหมครับแต่ถ้าเราใช้แตรสัญญาณเนี่ย มันก็จะเข้าคิวรอนะครับ อันนี้ ไม่รู้ว่าบอกเลยไม่เคยซื้อตั้ง500นะครับไม่รู้ทำอะไร คืออะไรอะ <laughs> เดี๋ยวไว้ลองแล้วกันเนาะ อันนี้ก็เป็นสต็อกนะครับคือก็จะมีผมกับทางท่านรัชทายาทบอทเนี่ยก็จะ มา อัพของพวกนี้ผมจะเพิ่มก็ใช้ไป 5,000 เงินนะครับ ก็สต็อกไปซื้อไป นะครับเงินมัน ซื้อไหมขายคือซื้อไว้เพื่อให้คนมาซื้อนะครับอย่างตอนนี้มี3แล้วดังนั้นผมซื้อมันก็จะเป็น3นะ ในสต็อกมี3นะครับแต่มันซื้อได้อาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็ใครที่เป็น หัวข้างบนนะครับแถวบนเจ้าแม่ทัพกุนซือก็ช่วยมาซื้อกันไว้ด้วยนะครับ ใช้เงินส่วนพระองค์ทำอะไร ได้วะ ไม่เคยเล่นอะ ตอบแทนพิเศษ ซื้ออะไรอะ เฮ้ยแม่งซื้อของให้คนอื่นได้ด้วยเว้ย ไหนลองซิ ซื้อให้อ่ะป่าเวกัน แล้วไงอ่ะลองนะครับ โห มันจะซื้อได้ยังไงวะเนี่ยมันแพงมากเลยเนี่ย1 2 3 4 แสน มีอยู่ 40,000 โอ้พอก่อนนะครับพี่เว <laughs> ซื้อให้ไม่ได้ อ่ะอันนี้จบเรื่องวังนะครับเรื่องคลังประเทศ ก็อันนี้จบไปนะครับเหรียญผมก็มีอยู่322นะครับอ่ะซื้อให้ดู1อันแล้วกันเนาะอ่ะซื้อ ปึ้งอ่ะก็ได้มาแล้วนะครับ แล้ววิธีจะหาเหรียญ ทำยังไงนะครับไปที่คลังนะครับแล้วก็กดบริจาคไม่มีอะไรมากครับ บริจาค ทำไมบริจาคไม่ได้มันเต็มเหรอ เหรียญประเทศไม่ได้สูตรแล้วอะ คือมันหมดหรือไงเนี่ย เอ้า อันนี้คืออะไรอะเหรียญ ปกติมันบริจาคมันจะได้นี่นะ อันนี้ก็บริจาคไม่ได้นี่ก็จะได้จาก แข่งขัน KC นะครับ อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่เคยได้เหมือนกันนะ ก็อันนี้ไว้หาหินหาไม้หาปลานะครับที่เคยอธิบายไปแล้วนะฮะ ส่วนมานี้ท่านบูชานะครับก็ ไว้อัญเชิญนะครับ เหยี่ยวอี้นะครับ ถามว่าทำไมมันได้เป็นเหยี่ยวอี้นะครับก็ต้องมาดูนะครับจุดกลางเผด็จการนะครับเข้าไปเลย ในเมืองที่เราอยู่เนี่ยมันอยู่กับเหยี่ยวอี้นะครับ ส่วนเมืองนี้เขาก็ได้ตัวนี้นะครับก็ลองดู มันก็จะมีเนี่ยครับรายชื่อขุนพลเนี่ยบอกอยู่เนาะ โคโกเขามีใครนะครับก็ตัวนี้ ไม่รู้ชื่ออะไร นะครับมันก็ตามเมืองที่เราอยู่นะครับมันเลือกไม่ได้ ก็มาที่อะไรต่อ แท่นบูชาไปแล้วคลังไปแล้ววัดมันก็มีห้องเช่าขุนพลนะครับ ก็วัดตัวละแสนนะครับเจ้าเฟยเยี่ยน นะครับ ก็ เช่าไหม เงินไม่พอนะครับ นี้ประเทศนะครับก็ มีประมาณนี้ นะฮะแล้วก็ <coughs> ดูประเทศนะครับก็ตามนี้เลยนะครับอันนี้เข้าไปอ่านกันได้นะก็ไม่ได้มีอะไร ก็จะอันนี้ประเทศที่ยังไม่ได้ <coughs> ที่ยังไม่ได้เป็นสงครามที่ยังไม่ได้ชนะในชิงจักรนะครับก็จะอยู่ในเทศราช นะครับ อันนี้ก็เป็นลำดับชาร์ตเนาะ นี่เทศราชก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็เข้ามาดูได้ มันจะมีประเทศอยู่แต่ว่าเหมือนมันจะหาของไม่ได้หรือเปล่านะครับผมเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นเนาะดังนั้นเราจะไปอยู่นะครับเราก็ต้องไปอยู่ประเทศที่เขาอยู่ในจุดกลางเผด็จการนะครับ อย่างนี้ นะครับเนี่ยกำลังเก็บของอยู่ ก็ ถอยก่อนอ่ะ ประเทศก็น่าจะ หมดแล้วเนาะมีอะไรอีกไหมประเทศ ก็เดี๋ยวมันก็จะเป็นเรื่องของ เคสKing Clash นะครับ สงครามชิงจักรพรรดิก็ เดี๋ยวก็ต้องมาจัดทีมนะครับจัดทีม แข่งกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็มาเฉลี่ยแล้วเดือนละครั้งนะโดยเฉลี่ย1เดือนกัน1สัปดาห์นะครับ ก็ มีการรบ อันนี้มันต้องสงครามประเทศนะครับ ถึงจะเห็น ก็ ประมาณนี้เนาะ ประเทศมีอะไรอีกไหมเนี่ย ก็เมมตอนนี้เมมเต็มนะครับแล้วมันก็ ไม่น่ามีอะไรละ อ๋อมันจะมีอันนี้นะครับอีกนิดนึง คลังนะครับมันจะมีอันดับอยู่นะครับคือถ้าถูกไล่ออกหรือออกไปเนี่ยมันก็จะหายนะครับมัน บางทีบางผู้เล่นบางท่านเนี่ยก็ซีเรียสนะครับ ลองดูนะครับเรามี member 231นะครับแต่เรามีคนที่บริจาคเนี่ย205คนนะครับมันหายไปไหนอีก20กว่า <laughs> ก็แปลกๆเหมือนกันนะครับเดี๋ยวแต่โหคงไม่มานั่ง map อะมันค่อนข้างเยอะนะครับประเทศนี่รายละเอียดมันเยอะนะครับ มันต้องช่วยๆกันเขาเรียกว่าอะไรบริหารนะครับผมก็คงมาเป็นช่วงนึงเนาะแต่ว่าจะเป็นตลอดนี่คงไม่น่าไหวนะครับ รายละเอียดมันเยอะมากต้องรับ complain รับปัญหาต่างๆนะครับ ที่คนเขา ไปตีกันเนี่ยแล้วก็มีปัญหาเอาตีพันธมิตรเอาทำไมไม่ช่วยเอาช่วยแล้วทำไมแย่งหัวอะไรกันอย่างนี้นะครับมันก็จะปัญหาเยอะ ก็ถ้าจบ ประเทศ ให้ น่าจะเป็นน้องมุกเนาะพอดีเห็นพิมพ์มาเรื่องประเทศนะครับก็ ถ้าพี่เข้าใจไม่ผิดนะ ก็จบประมาณนี้นะครับ วันนี้ไม่น่ามีอะไรมากก็ส่วน อะไรนะกิจที่จะอัปเดตนะครับ โคมลอยก็คงไม่ได้ปล่อยนะครับ ก็ต้องทำใจเพราะเราก็ไปถอยค่ายกลมาแล้ว ก็ตามทุกอันก็ไม่น่าไหวนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะรีวิวให้ดูนะครับ ว่ามันหาของยังไง แต่ดูแล้วก็ทั่วไปนะครับ ไม่น่ายาก น่าจะ ไม่น่ามีอะไร ก็คงใครที่มีตำลึงนะครับ ยังไม่ได้เปิดค่ายกล ก็ไปใช้ได้นะครับ กิจพวกนี้ค่อนข้างคุ้มกว่ากิจกรรมที่ จัด ไอ้พวกปล่อยม้าปล่อยอะไรอย่างนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับ ไปเปิดอย่างนั้นคุ้มกว่านะครับ โอเค งั้นผม จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ